สวัสดีนะครับผู้ที่มีร่างกายบึกบึนทางบ้านทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง ทาสที่แข็งแกร่ง เกมมิ่งเอาล่ะคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมไปเจอเกมโทรศัพท์ที่รู้สึกคุ้นๆเว้ยคุ้นๆว่ากูเคยเล่นที่ไหนมาก่อนเกมนี้มีชื่อว่า Idle Tap Strongman เป็นเกมที่ออกมานานมากแล้วนะครับน่าจะประมาณปี 2 ปีได้ละถ้าเราลองกดดูตัวอย่างเกมนี้ดูเนี่ย <laughs> คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่ามันคล้ายๆกับเกมอะไรที่เราเคยเล่น เกมอะไรนะเกมลากของอะไรสักอย่างนึงอะ ใช่แล้วคุณผู้ชมมันเหมือนเกม Strongman Simulator นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเว้ยว่าทางเกม Strongman เนี่ยคือเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมโทรศัพท์เกมนี้หรือเปล่าแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันเหมือนกันมากเลยนะเหมือนกันมากถึงแม้ว่าจะมีบางอย่างที่ไม่เหมือนแต่ส่วนใหญ่ก็จะเหมือนนะครับถ้าเราวิเคราะห์จาก gameplay แล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันคุ้นๆเลยทีเดียวใช่ไหมคือมันเหมือนกันเว้ยแต่ว่าเกม Strongman นะครับเขาก็ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะเขาก็แบบว่ามีเป็นด่านเป็นด่านให้เราเลือกเล่นไปใช่ไหมแต่ในเกมโทรศัพท์เกมนี้นะครับเหมือนเขาจะให้เราเลือกอัปเกรดเอาเว้ยเดี๋ยวจะลองไปเล่นพร้อมกันนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์ครับผมสนับสนุนมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นของกินของเล่นของกินนะครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าดีมาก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 ผมจะเชื่อคุณของเล่นของกินของเล่นของกินนะครับเพราะว่าดูในเกมนี้แล้วเนี่ย ท่าทางน่าสนุกใช้ได้เลยแล้วที่ผมเรียกเขาว่าทาสนะครับเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องลากกลุ่มบุคคลพวกนี้เว้ยเหมือนเราเป็นหุ่นยนต์ที่เป็นทาสหรือเปล่าใช่ไหมเราเป็นหุ่นยนต์นะครับดูดิแล้วกำลังลากเจ้าอ้วนนี้ด้วยแถมไม่พอนะครับเราจำเป็นที่จะต้องลากโถส้วมด้วยนะเอาไว้ให้เจ้านายเราขี้ Jeez dude Neon Play Wow dude Wow เกมแหลกใช้ได้เลย frame rate แม่งโคตรน้อย สงสัยผมต้องไปปรับอะไรเพิ่มหรือเปล่า frame rate นี่น้อยมากครับคุณผู้ชมครับแถมเกมนี้ไม่น่าจะมีเสียงด้วยนะตะกี้ไปดูคนอื่นเล่นมาแม่งก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ไม่มีไม่ได้ครับผมก็คือปุ่มกดซื้อโฆษณานะเกมนี้แม่งก็ไม่มีเหมือนกันกูเกลียดมากเป้าหมายของเกมนี้นะครับเราก็ผมจะต้องลากไอ้อ้วนนี่ครับให้แบบว่ามาถึงเส้นชัยแล้วก็ระหว่างทางนะครับจะมีคนโปรยเงินให้กับเราก็ผมเป็นค่าขวัญกำลังใจและเป็นทิปเว้ยแล้วเราจะต้องลากผ่านเส้นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถอัปเกรดแบบแฟนได้อัปเกรด speed ได้แล้วก็อัปเกรด object ได้นะเราจะอัปเกรดแฟนนะครับถ้าเราอัปเกรดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนมาช่วยจ่ายตังเราครับผมให้ทิปเรา2คนเนี่ยเดี๋ยวดูถ้าเกิดเราลากไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมเดี๋ยวก็จะมีคนให้ทิปเรา2คนเว้ย ถือว่ากากมากเดี๋ยว ทำไมมึงให้ทิปกูแค่คนเดียววะ What the heck เกมนี้กูคงต้องดูโฆษณาจริงเหรอเนี่ย มันมนุษย์ไส้กรอกอะไรเนี่ยคุณผู้ชม พอกูกดปุ๊บเขาเริ่มวิ่ง อ๋อ เราต้องกดคลิกด้วย มันจะได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม กูเพิ่งรู้ปะโถ ถ้าไม่งั้นเราก็จะแบบว่าฉันจะคลานเอาดีกว่า หมดแรงแล้ว oh my god หมดแรง หมดแรง แม่งเอ้ยมีคนให้ตังค์กูแค่คนเดียว oh my god กูนึกว่าจะมี2คน ไม่ให้มา50 บาทฮึบโอ้โห จู่ๆมีแรง มาจากไหนไม่รู้นี่ไง2คนกูบอกมึงแล้ว โอเคโอเคโอเค ได้อยู่คุณผู้ชมได้อยู่นะครับ อันนี้เงินถุงเงินถัง กูจำเป็นที่ต้องดูโฆษณากดคลิก โฆษณามีแบบให้ฉันเล่นเกมเว้ย กด2อันนี้ ว้าวว้าว Plant vs Zombie เวอร์ชันใหม่ Oh my lord เฮ้ย เกมสนุกใช้ได้แล้วเนี่ย หรือว่าเราเปลี่ยนเกมอัดดีคุณผู้ชม อัดเกมนี้ดีไหมวะ Angry มึงหลอกกู ตะกี้ผมกดโฆษณาไก่ โอ้ ได้เงินเยอะมาก ว้าว ทำไมจู่ๆมันเป็นไก่ชนอย่างนี้วะ ผมได้เงินโคตรเยอะเลย เดี๋ยวแป๊บนึง upgrade speed upgrade object ว้าว เฮ้ย วิ่งรัวๆเลย ตะกี้นี่ผมลากคนใช่ไหม ทำไมอันนี้กลายเป็นกูลากถุงปุ๋ยซะ <laughs> มันคืออะไรเนี่ย อัปเกรดแฟน ลุกขึ้นมา วิ่งเร็ว ใจแกจะต้องวิ่งอย่างแข็งแกร่ง วิ่งเข้าเส้นชัย ใช่แล้วเนี่ย เห็นไหมมีแบบเฉาฉวยมาแบบ ยืนเชียร์ด้วย ใช่แล้ว โปรยเงินมา โปรยเงินมา ใช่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  very epic นะครับคุณผู้ชม อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อ๋อ เราสามารถเลือกด่านได้ ต้องเป็นเลเวล15 ก่อน เลือกคน โอเคนะครับ เราสามารถเลือกคนมาเป็นทาสได้เว้ย กูสามารถเลือกท่านโดนัลด์ดัมป์เนี่ย <laughs> มาเป็นทาสไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดี upgrade speed นะครับ นี่ เร็วมากขึ้นกว่าเดิม อัปเกรดแฟน เยี่ยม คราวนี้ก็จะมีคนครับผมปาเงินให้เราเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเอาจริงเกมนี้ไม่มีอะไรเลย กดคลิก simulator เราเปิด auto click ดีไหมเนี่ย โอเค วิ่งมาแล้ว เนี่ย level up คูณ2โอ้ level up คูณ2ควรกดไหมอ่ะกดแม่งเลย เจอโฆษณาอีกแล้ว นี่กดคลิก level up ได้เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย พอจะกดคลิก level up ปุ๊บ มึงให้กูดูโฆษณาคูณ3อะไรอีก please อย่าทำแบบนี้ ไม่ ว้าว กว่าเราจะเทพได้นี่ดูโฆษณาจนเหนื่อยครับคุณผู้ชม อัพ object แล้วครับ แล้วก็อัพแฟน ใช่ นี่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 มีคนโปรยเงิน โปรยเงิน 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 นี่ โปรยเงินมา อัปเกรด object นี่ <laughs> กลายเป็นกูลากตู้ไปรษณีย์ซะงั้น โปรยเงินมาไอ้หนุ่ม โปรยเงินมา ใช่แล้ว เงินทั้งหมดเป็นของเรา ถามจริงว่าคนพวกนี้นี่คือเขาแบบว่ามีชีวิตที่ดีกันไหมเนี่ย คือเขาแบบว่า <laughs> นั่งดูหุ่นยนต์ลากไอ้ตู้ไปรษณีย์เนี่ยนะ ชีวิตแม่งโคตรว่างอ่ะ กูบอกเลย อัปเกรดฐานแฟน ใช่ นี่ ว้าว ทุกคนต่างชอบหุ่นยนต์ สุดยอดไปเลย อัปเกรด speed คูณ 2 ดีไหมไม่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 ผมอยากจะได้อันที่มันเป็นรูปอะไรวะ เป็นรูปไก่งวงอะที่มันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันจะแบบว่าเดินไปเร็วๆอะเหมือนตะกี้อะแม่งได้เงินเยอะมากเลย ผมจะไม่กด ผมจะกดก็ต่อเมื่อมันจะมีรูปไก่งวงเท่านั้น ใช่แล้ว มึงไม่ได้แดกหรอก ฮ่าฮ่ามึงไม่ได้เงินค่าโฆษณาจากกูอีกต่อไป level up กดออก พอละ อันนี้อะไรเนี่ย unlock sci-fi at level 15 ผม unlock ได้แล้วเหรอ ยัง กู level 4ปะโถ นี่รูปไก่ ว้าว กลายเป็นดูโฆษณาเจ้าหญิงโดนตัดผม ไม่นะ Oh God maximum speed โอ้ยอย่างงี้ดิ กูชอบไก่ I love ไก่ dude จัดไปจัดไป ว้าว เงินแม่งพุ่งกระฉูด อัปเกรดแฟนเยอะๆ เราจะได้เงินเยอะๆ yes เอาไก่ ไก่หายไปแล้ว เซ็งเลย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อัปเกรด object นี่ เรากลายเป็นทาสแล้วนะครับ กลายเป็นทาสให้กับเจ้าหมอนี่ครับผม เย้ไปเลยไปเลยไปเลย เจ้าหุ่นยนต์แน่โง่เว้ยไปเลยเว้ย กูอยากตาย โอ้ยเมื่อยมือเว้ย เกมนี้ทำให้ฉันเมื่อยมือ คือมันเป็นเกมคลิกเว้ย มันเป็นเกมคลิกเหมือนกันนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเล่นเกมคลิกนะครับ แล้วคุณผู้ชมอยากจะช่วยชาตินะ ผมแนะนำเกมนี้ดีกว่า เกมคลิกช่วยชาติระดับ epic ว้าว นี่ไงมันก็คลิกเหมือนกันไง นี่เกมคลิกช่วยชาติ นี่กูทำเสียงอะไรของกูวะ ไม่เอาดิ คราวนี้ผมมีกระทิงป่า หรือว่าหมูป่าที่ไหนไม่รู้นะครับ มาช่วยผมวิ่งเว้ย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันเพิ่งดูโฆษณาไป นี่ <laughs> ดูโฆษณาไปเราจะได้คูณ 2ครับผม เป็นเวลา 5 นาทีเว้ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะได้ 15 นาทีนะครับทำไงนะเหรอ นี่กดตรงนี้ อันนี้มันไก่ กูกดไก่ โอ้ย ดูอีกแล้วโว้ย อะไรเนี่ย ให้เราเลือกครับผม ใครคนไหนเป็นแบบ favorite ไม่ต้องสนใจโฆษณาตะกี้นะครับ โอ้ speed ขั้นสูงสุด oh my god ดูเงินได้โคตรเยอะอะไก่งวงกูไปละ นี่ โอ้โห ไม่ได้แล้วกูขี่ช้างแป๊บหนึ่ง level up ก่อน ตะกี้นะครับผมกดดูโฆษณาคูณ 2 วิ่งไง แล้วคือคราวนี้กูแม่งขี่ช้างเลยเว้ยอ๋อรวดเร็วสุดๆ เพิ่ม speed ไปด้วย ว้าว อย่างนี้แหละ โคตรรวดเร็วคุณผู้ชม แล้วผมจะได้แบบนี้อีกนานไหมวะ หรือว่ามันขี่ช้างแบบถาวรเลยคุณผู้ชมครับ อัปเกรด object ว้าว สุดยอดไปเลย นี่อะ ไม่ ช้างฉันหาย ผมคิดว่าตอนนี้เราน่าจะเทพมากๆแล้วนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ผมไม่โคตรเก่งเลยว่ะ เล่นเก่งทุกเกม นี่ขนาดไม่ได้เติมสักบาทนะ ดูแต่โฆษณาอย่างเดียว โคตรสุดเซ็งนะครับ อันนี้level up คูณ2 no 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 dude ผมยอมกดคลิก ถ้าจะให้ผมดูโฆษณา อย่าทำแบบนี้ขอร้อง นี่ จะเลเวล15 แล้วคุณผู้ชม คนมันเล่นเก่งอะเนาะ นี่ เล่นเก่งเกิน อัพอะไรดีวะ อัพแฟน ประมาณนี้ดีกว่าคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเล่นด่านต่อไปนะ นี่เลยไซไฟอ่ะ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กลายเป็นกูลาก ใครเนี่ย ลากไอ้ขี้เมาที่ไหนมาไม่รู้ แล้วกูต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเลยเนี่ยนะ ไม่ ก็เอาเป็นว่าผมนั้นเล่นเคลียร์ด่านแรกก็น่าจะพอแล้วมั้ง <laughs> เล่นเคลียร์ด่านแรกก็น่าจะพอแล้วเอาล่ะคุณผู้ชม ถือว่าเป็นเกมที่เอาไว้เล่นเวลาว่างนะครับ ใช่แหละ มันเป็นเกมที่เอาไว้เล่นแก้เบื่อจริงๆนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมก็ผมอยากจะเป็นทาสนะครับ เหมือนเจ้าหมอนี่ที่กำลังลากไอ้ขี้เมาคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน ถือว่าเป็นเกมที่ดีเนาะ ก็ลองไปเล่นดูแล้วกัน